มีคนถามมาว่านะฮะ หนึ่งพันหกร้อย เกมมีเกมอะไรบ้าง เออวันนี้จะมาขอแนะนำเกมจาก หนึ่งพันหกร้อย เกมนะครับ เออมันก็มีหลายเกม แต่ว่าวันนี้ผมจะแนะนำถ้าว่างก็จะไม่แนะนำทีละเกมนะฮะ เริ่มจากวันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แนะนำเกมตอนที่หนึ่งแล้วกัน เกม Famicom เกมขุนพลประจันบานนะครับ ถ้าใครอยากให้แนะนำเกมไหนก็ แจ้งมาใน Facebook ได้นะฮะ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี่ ปั๊บ อันดับแรกนะฮะ เพื่อนๆก็ไปเซตจอยเหมือนที่ผมเคยบอกนะฮะ ถ้าใครเล่นจอยก็ไปที่ controller นะครับ แล้วก็กดให้กระพริบ แล้วก็เลือกจอยนะครับ โอเคนะฮะ เซตจอยเสร็จปั๊บก็เลือกเกมเล่นเลยฮะ อ้าว นะครับ อันนี้พาโอเค นี่ ผมจะ test อันนี้นะ เป็นเกมเก่าของ Famicom จากสมัยการ์ตูนเรื่อง ขุนพลประจันบาน ปีหนึ่งเก้าแปดแปดแล้วก็พัฒนานะฮะ กด start ก็จะมีให้เลือก start กับ continue start ก็คือเริ่มเล่นนะครับ นี่ ภาคนี้ก็จะเป็นประมาณตอนเอ่อเรามีอยู่สี่คนก่อนเพื่อลุย กับพวกดาเตะรู้สึกครับ พอชนะดาเตะ ก็จะได้มาเป็นพวกก็จะกลายเป็นแปดแล้วก็จะไปสู้กับรุ่นพี่ปีสาม นะครับ โดยคร่าวๆหัวกลมๆนี้ก็อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนขุนพลประจันบานโรงเรียนลูกผู้ชาย กดมากด A ก็จะมีตัวละครให้เลือกนะฮะรู้สึกอันนี้จะเป็นโมโมะนี่เป็นคงาชิเจแล้วก็ทุรามารุ เออขอเลือกโมโมะแล้วกันนะฮะอ่ะเลือกอ่าปั๊บไป ก็จะมีสองปุ่มนะฮะกระโดด อันนี้คือ A ต่อย B กระโดด แค่นั้นเองฮะ ไป อุ้ย ตรงนี้ กระโดดเตะก็คือกดกระโดดแล้วก็กดต่อยมันก็จะกลายกระโดดเตะนะครับ อ่าตกพลังลดไปหนึ่ง นี่โอ้โหตกหลุมสองครั้งพลังลดเลยฮะ ก็ไม่มีอะไรฮะกระโดดเตะก็แค่นั้นนี่ ตกหลุมหลุมนี้จะดูยากนะ นี่เข้าไปได้เลยฮะ เออถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะมีเป็นห้องห้อง ห้องแรกนี้เราต้องเข้าไปฮะเป็นห้องฟื้นพลัง จะฟื้นให้เต็มเลยรู้สึก นะเต็มเลยฮะห้องแรก ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกต้องไปห้องสุดท้ายนะครับห้องรู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นห้องสุดท้ายเลยนะฮะห้องห้องที่สองจะเป็น ที่เคยเล่นมารู้สึก กับดักห้องที่สองเป็นกับดัก ไม่มีอะไรนะเกมนี้แต่ว่าสนุกดี ถ้าคนเคยอ่านหนังสือการ์ตูนมา ห้องที่สาม รู้สึกจะเป็นห้องที่สาม นี่ที่เรา โอ้โห ผมต่อยไม่ทันนะถ้าต่อยทันมันจะแบบ เฮ้ย เฮ้ย ผมจะเก่งแล้วนะฮะ นี่ก็คือบอสด่านแรกนะครับรู้สึกจะเป็น อะไรตาแดงอะไรอะไร มันจะให้เราเลือกว่าจะเอาใครสู้บอสอ่ะขอใช้ ฮีโร่เหมือนเดิมครับ ก็มีมีกระโดดกับฟันนี่ฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกเนี่ยบอสด่านแรกจะง่ายครับนี่ นี่ ยังไม่ได้ใช้ถ้าไม่ตายของโมโม่รู้สึกกดสองปุ่มพร้อมกันมันจะเป็นท่า มันจะเป็นท่าล่องหนรู้สึกเอ้ย รู้สึก รู้สึกเป็นท่าล่องหนอ่ะ ชนะแล้วครับ นี่ฮะ เกมโรงเรียนลูกผู้ชายก็ประมาณนี้นะฮะนั่นคือบอสด่านแรก ผ่านไปแล้วนะฮะ ก็จะไปด่านที่สอง อ่ะโดยคร่าวๆนะฮะนี่ก็คือเกมขุนพลประจันบานก็ลุยไปเรื่อยๆก็จะมี ตัวละครโผล่มาแต่จำได้ว่า เราจะมีสี่ตัวก่อนแล้วพอเราชนะกลุ่มของดาเตะ ก็จะได้มาอีกสี่พวกไรเดนอีเอ็งก็จะกลายเป็นแปดแล้วก็ลุยกับบอส รุ่นพี่ปีสามประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับนั้นตอนนี้ผมจบการ แนะนำเกมขุนพลประจันบานก่อนนะครับ